1,000ก็ไม่ขายพี่น้องเออ นี่แหละ อาหารที่ หายาก และสมบูรณ์ไปด้วย ธัญญาหารธัญพืช <laughs> สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแรงและเตือนครับวันนี้หนุ่มทองแดงมาตัดหญ้าในสวนยางครับผมนี่แหละครับผม วันนี้หนุ่มทองแดงจะมานำเสนอ คำว่า แม่ปลวก <laughs> แม่ปลวกก็คือ ปลวกที่ ขึ้นในป่ายางครับผมหรือว่าขึ้นตามบ้านก็ได้จะมีแม่ปลวกอยู่ทั้งหมด เป็น แม่ปลวกที่นี่ เป็นนางพญาปลวกนั่นเองครับผม อุดมไปด้วยวิตามิน ไขมันและเกลือแร่ที่มีคุณภาพครับผมนี่แหละครับผมอาหารอันโอชะ และก็บำรุงสมรรถภาพทางเพศ <laughs> นี่แหละครับผมแม่ปลวกนี่ ในสวนยางครับผมวันนี้หนุ่มทองแดงก็มาอยู่ในสวนยาง ใกล้จะค่ำอีกแล้วครับผมนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งวัน ของหนุ่มทองแดงที่เงียบหายไปหลายวันเลยตอนนี้ก็ กำลังมารื้อฟื้นรถไถ เราอยู่กับรถไถเดี๋ยวเราจะมาดูตัวแม่ปลวกกันดีกว่าพี่น้องเรามาพาเล่แม่ปลวกกันครับผม นี่แม่ปลวกก็จะอยู่ใน ดินที่แข็ง นี่แหละครับผม สิ่งที่นมทองแดงมาแนะนำอีกอย่าง หากินยาก เพราะหนึ่งปลวกจะมีหนึ่งตัว โอ้แข็งมากครับผม มือเดียวด้วย แล้วมันก็ออกมาครับผมนี่คือแม่ปลวกครับผม เห็นไหมพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตีลังกาออกมาแล้วครับผม นี่ก็คือแม่ปลวกโอ้ นี่ก็คือแม่ปลวกตัวเป็นๆเลยพี่น้องเออ โอ้ตัว1,000ก็ไม่ขายพี่น้องเออ นี่แหละ อาหารที่ หายาก และสมบูรณ์ไปด้วย ธัญญาหารธัญพืช <laughs> วิตามินดี B12 อะไรครบเม็ด นี่แหละครับผมหนุ่มทองแดงเคยกินมาเป็น ร้อยๆตัวแล้วครับผม นี่แหละครับผม เห็นหน้าหนุ่มทองแดงเดี๋ยวจะหาว่า ใกล้ก้องตั้งหมดลาวพี่น้องมีวันนี้จะมาแนะนำคือแม่ปลวกครับผม ห้ากินได้ห้าเลยพี่น้อง พบแล้วพี่น้องเออคนกิน นี่แม่ปลวกวันนี้ให้น้องสาวเกนตรากินเพื่อบำรุงร่างกายครับผมดีกว่ารังนก เป็นร้อยๆเต้าเลยครับผม เอาเลย แดดหัวแล้วกินเลย เอาให้น้องพิพัฒน์กินเพื่อบำรุงสมองครับผม จะได้ฉลาดฉลาด
เร็วเร็ว เอากินเลย อืม
งาม
โอ้
รสชาติเป็นไงมั่ง
อร่อยไหม
เ
จืดๆมัน
นั่นเลยบำรุงสมอง <laughs> นี่แหละครับผม อาหาร อันโอชะในป่ายางสวัสดีครับ สวัสดีครับผมนุ่มทองแดงเล่งแร่เตือนแม่ปลวก นี่คือผลงานวันแรกครับผม
สนับสนุนโดยปุ๋ยน้ำข้นขี้ม้าพาราไวท์ท่าเหนือร่องกรีด3นิ้ว มีดกรีดยางทีจุดจุดหนุ่มทองแดงมีมีดกลางมีดใหญ่และมีดแมคโครเลือกใช้ได้ตามความถนัดคมกริบพร้อมกรีดทุกเล่ม ประกบมีดกันแกนโอท็อปหนุ่มทองแดงกรีดง่ายกรีดเร็วขึ้นมือไม่กรีดได้มือเก่ายิ่งกรีดดี